แคนาดาออกมาแสดงท่าทีคัดค้านชัดเจนนะคะ แล้วก็ออกแถลงการแสดงความเป็นกังวล ต่อผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้คลัสเตอร์บอมบ์ซึ่งมีโอกาสที่ระเบิดจะไม่ทำงานเป็นเวลานานหลายสิบปี พร้อมย้ำว่าแคนาดายังยึดมั่นอย่างเต็มที่นะคะ ในการปฏิบัติตามอนุสัญญาว่าด้วยเครื่องกระสุนลูกปราย และต้องการข้อตกลงถูกนำไปใช้ทั่วโลก เช่นเดียวกันกับนายกรัฐมนตรีริชี ซูนักค่ะผู้นำอังกฤษ ที่เน้นย้ำว่าอังกฤษเป็นหนึ่งใน 123 ประเทศ ที่ลงนามในอนุสัญญาฉบับนี้ โดยซูนักย้ำว่าไม่สนับสนุนการใช้อาวุธชนิดนี้นะคะ ส่วนมาการิตาโรบอลส์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสเปน ยืนยันว่าสเปนมีความมุ่งมั่นอย่างหนักแน่น ว่าอาวุธและระเบิดบางชนิดไม่ควรถูกส่งไปยูเครน รวมถึงคลัสเตอร์บอมบ์แต่ยืนยันว่ายูเครนควรได้รับอาวุธที่สอดคล้องกับกฎหมายนะคะ ขณะเดียวกันนายสเตฟเฟนค่ะเฮเบสตรีทนะคะโฆษกรัฐบาลเยอรมนี ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่วมลงนามในอนุสัญญาเช่นเดียวกัน กล่าวว่าแม้เยอรมนีจะไม่จัดหาอาวุธดังกล่าวให้แก่ยูเครนนะคะ แต่ก็เข้าใจถึงจุดยืนของสหรัฐ และเชื่อมั่นว่าสหรัฐไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องนี้ง่ายเกินไป ด้านโอเล็กซีเรสนิคอฟค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครน แสดงความยินดีต่อการที่สหรัฐประกาศจัดส่งคลัสเตอร์บอมบ์ให้แก่ยูเครนนะคะ โดยบอกว่าอาวุธชนิดนี้จะช่วยปลดปล่อยดินแดนของยูเครน แต่สัญญาว่าจะไม่ใช้กระสุนนี้โจมตีแผ่นดินของรัสเซียนะคะ เรสนิคอฟระบุว่ากระสุนนี้จะช่วยปกป้องชีวิตทหารยูเครน พร้อมระบุว่ายูเครนจะปฏิบัติตามข้อตกลงการใช้อย่างเข้มงวด และจะไม่ใช้ในเขตเมือง โดยจำกัดการใช้งานสำหรับการโจมตีแนวป้องกันของรัสเซียเท่านั้น และนอกจากคลัสเตอร์บอมบ์แล้วนะคะ ยูเครนยังต้องการให้สหรัฐส่งอาวุธพิสัยไกลเพื่อสนับสนุนการต่อสู้กับรัสเซียด้วย โดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนค่ะ ระบุว่าหากไม่มีอาวุธประเภทดังกล่าว ปฏิบัติการทั้งรุกกลับและป้องกันการโจมตีจากรัสเซีย จะเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ
Саме цьогоріч.